ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Ms Auto Review วันนี้เราจะพามาดูเจาะลึกกับรถใหม่ล่าสุด Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid Electric Vehicle ปี 2026 หรือ PHEV รุ่นใหม่ ที่ยังคงยกระดับมาตรฐานของ SUV ขนาดกลางขึ้นไปอีกขั้น Mitsubishi ได้พัฒนารถรุ่นนี้มาอย่างต่อเนื่อง และเวอร์ชันล่าสุดนี้ก็ผสมผสานความสวยงามความใช้งานได้จริง และสมรรถนะที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้อย่างลงตัว จากภายนอก Outlander PHEV มาพร้อมกับดีไซน์ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi แต่ในปี 2026 นี้ดูดุดันและหรูหราขึ้นกว่าเดิมด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ตกแต่ง ด้วยโครเมียมและไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวที่ยาวไปถึงซุ้มล้อทำให้ดูมีพลังมากขึ้น เส้นสายตัวถังเรียบเนียนแต่ยังคงความบึกบึนรายละเอียด ด้านอากาศพลศาสตร์ช่วยเพิ่ม ประสิทธิภาพโดยไม่เสียสไตล์ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วเสริมภาพลักษณ์สปอร์ต ในขณะที่หลังคาทูโทนก็ช่วยเพิ่มความพรีเมียมส่วนท้ายรถก็ดูทันสมัย เช่นกันด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวและกันชนหลังดีไซน์สะอาดตา ด้านสมรรถนะขับเคลื่อนด้วยระบบปลั๊กอินไฮบริดรุ่นใหม่ ที่จับคู่เครื่องยนต์เบนซิน 2 4 ลิตรแบบ ATKINSONCYCLE เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวแยกทำงาน ที่เพลาหน้า และเพลาหลังจึงได้ระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบ มาตรฐานให้การเร่งที่มั่นใจ และการควบคุมที่แน่นหนาในทุกสภาพถนนระยะทางวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนปรับปรุงใหม่ อยู่ที่ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มเหมาะสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องใช้น้ำมันเลยสำหรับการเดินทางไกลเครื่องยนต์เบนซิน จะเข้ามาช่วยต่อเนื่องทำให้วิ่งรวมได้มากกว่า 640 กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบเช่น EV Series Hybrid และ Parallel Hybrid เพื่อให้ผู้ขับ เลือกปรับสมรรถนะตามการใช้งานจริงระบบเบรกแบบชาร์จไฟกลับทำงานได้ราบรื่น และยังให้ฟีลแบบขับขี่ด้วยแป้นเดียวเวลาอยู่ในเมือง ภายในห้องโดยสาร Outlander PHEV ถูกยกระดับทั้งคุณภาพ และเทคโนโลยีกว้างขวางและออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน รองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 7 ที่นั่งด้วยเบาะแถว 3 ที่เป็นออปชั่นพื้นผิววัสดุนุ่ม หนังเย็บ เดินตะเข็บ และไฟตกแต่งภายในแบบปรับได้สร้างบรรยากาศหรูหราเกินคาดบริเวณคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอมาตรวัดดิจิทัล 12 3 นิ้วจับคู่กับจออินโฟเทนเมนต์ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบตอบสนองไว และใช้งานง่าย พร้อมตัวเลือกอุปกรณ์เสริมเช่นเครื่องเสียง Bose Premium หลังคาพาโนรามิกซันรูฟ และแอร์อัตโนมัติ 3 โซน ด้านความปลอดภัย ก็จัดเต็มด้วยเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลนและ Blind Spot Monitoring ในเรื่องราคา Mitsubishi ยังคงทำได้คุ้มค่ารุ่นปี 2026 เริ่มต้นที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทต้นๆ และในรุ่นท็อปพร้อมออปชั่นครบจะอยู่ราว 1.8 ล้านบาท เมื่อพิจารณาถึงเทคโนโลยีความสามารถในการขับเคลื่อนไฟฟ้า และระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ให้มาเป็นมาตรฐานถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด SUV Plug-in Hybrid โดยรวมแล้ว Mitsubishi Outlander PHEV 2026 เป็นการผสมผสานดีไซน์โดดเด่น สมรรถนะประหยัดพลังงานและห้องโดยสารหรูหราทำให้เป็นหนึ่งใน SUV สำหรับครอบครัวที่น่าเลือกที่สุด ในตลาดปัจจุบัน